วันนี้ Thaiware จะมารีวิว RealWear Navigator 500 แว่นอัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อคนหน้างานในธุรกิจระดับอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในวงการอุตสาหกรรมนะครับมีพนักงานที่เรียกกันว่า Frontline Worker นะครับหรือว่าคนหน้างานนะครับซึ่งทำงานอยู่ด่านหน้านะครับเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจอุตสาหกรรมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับพนักงานที่อยู่ในรายการผลิตสินค้านะครับพนักงานที่คอยเช็คสต็อกสินค้าในโกดัง หรือว่าพนักงานซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็ช่างเทคนิค จนไปถึงพวกงานภาคสนามต่างๆนะครับ ซึ่งแว่นตัวนี้นะครับสามารถเข้ามาช่วยเสริมนะครับการทำงานของผู้ปฏิบัติงานภาคสนามและผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพียงแค่สวมใส่เนี่ยเราก็สามารถสื่อสารกันระยะไกลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันสามารถรีโมททางไกลได้อย่างไร้รอยต่อเลยทีเดียว เวลาที่พบเจอปัญหานะครับ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากับผู้เชี่ยวชาญแบบออนไลน์ได้เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องเดินทางไกล ประหยัดเวลาและก็ยังประหยัดต้นทุนในการดำเนินการระยะยาวได้ด้วย และแว่นตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากการใช้อุปกรณ์อื่นอย่างไรนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราทำงานในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ เราก็จะต้องมีการใช้พวกคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อคอยดูข้อมูลหรือว่าสื่อสารผ่านวิดีโอคอลกันไปนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เรามือไม่ว่างนะครับหรือว่าต้องแบบละสายตาไปดูหน้าจอตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ว่าการสวมใส่เจ้าแว่นตัวนี้นะครับ มันจะทำให้เรานะครับสามารถออกไปทำงานนะครับด้วย 2 มือนะครับใช้ 2 มือของเราเนี่ยหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ และก็ทำงานได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของดีไซน์และก็สเปคของแว่นตัวนี้กันครับผม ตัวแว่นนะครับมาพร้อมกับระบบ Android ที่ไม่ใช่ Android ธรรมดา มันถูกออกแบบมาเฉพาะเพื่อการสวมใส่ในชื่อ WearHF นั่นเองนะครับ ตัวแว่นมีขนาดที่เบามากนะครับ เพียงแค่ 270 กรัม เวลาสวมใส่เนี่ยใส่ได้สบายมากๆ ไม่หนักหัว ความจุตัวเครื่อง 64 กิก พร้อมแรม 4 กิก สามารถใส่ micro SD เพิ่มได้สูงสุดถึง 512 กิกเลยทีเดียว มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 0.32 นิ้ว เทียบเท่าจอขนาด 7 นิ้ว เมื่อมองด้วยตาเปล่า มองเห็นได้ในกลางแจ้งนะครับ สามารถปรับระดับหน้าจอได้ แนะนำให้ใส่อยู่ในระดับใต้สายตานะครับ เพื่อการมองเห็นที่ดี การเชื่อมต่อแบบไร้สายแว่นตัวนี้มีมาให้ครบเลยทั้งบลูทูธ Wi-Fi GPS ส่วนการเชื่อมต่อผ่าน 4G ก็สามารถใช้อุปกรณ์เสริมได้ครับ และยังมีช่องเชื่อมต่อ USB-C สามารถชาร์จไฟและถ่ายโอนข้อมูลได้ การควบคุมแว่นตัวนี้เน้นใช้การสั่งงานด้วยเสียงเป็นหลักนะครับ
Audio Recorder
สามารถสั่งการด้วยภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้อย่างชัดเจน
Navigate Back Navigate Home
และยังรองรับภาษาอื่นอีก 12 ภาษาด้วย
บันทึกเสียง
ปุ่มด้านหน้าใช้เปิดปิดตัวเครื่อง สามารถสแกนนิ้วได้เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ส่วนปุ่มด้านข้างมีไว้สำหรับปิดเปิดไมค์ควบคุมเมนูต่างๆในหน้าจอได้ มีไมค์4ตัวระบบตัดเสียง Active Noise Cancellation พูดคุยและสั่งการได้ท่ามกลางเสียงรบกวนภายนอกระดับอุตสาหกรรมที่ดังระดับ
My Program
100 เดซิเบล
My Control
ลำโพงที่มีมาให้เสียงดังชัดเจนนะครับ สวมใส่ก็ยังได้ยิน หรือถ้าใครมีหูฟังก็สามารถเสียบได้ที่ช่องนี้ ใช้ฟังและพูดคุยผ่านหูฟังเสริมได้ ด้านประสิทธิภาพและคุณภาพกล้องนะครับ มีเซ็นเซอร์ความละเอียดที่ 16 ล้านพิกเซล และ 48 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่น แฟลชและ PDAF ถ่ายวิดีโอ 1080p แบบปรับ frame rate ได้สูงสุดถึง 60 fps ส่วนแบตเตอรี่ที่มีมาให้นะครับ รองรับ Hot Swap เพียงแค่พูดว่า Start Swap ถอดแบตออกและใส่แบตก้อนใหม่ลงไปนะครับ ก็สามารถใช้ต่อได้ทันทีเลย โดยส่วนใหญ่นิยมใช้คู่กับแบตสำรองนะครับทำให้สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลย ความทนทานนะครับ รองรับมาตรฐาน IP66 กันน้ำกันฝุ่น ทนต่อแรงกระแทกระดับ 2 เมตรนะครับ และยังสามารถทนอุณหภูมิติดลบ 20 องศา และร้อนถึง 50 องศา กันความชื้นได้ถึงระดับ 95% ผ่านการทดสอบมาตรฐานทางการทหารนะครับ หรือว่า Military Standard 810H ส่วนดีไซน์เรื่องสุดท้ายนะครับ แว่นตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ PPE จำพวกหมวก แว่น หน้ากาก ชุดต่างๆ ที่ใช้สำหรับหน้างานได้เป็นอย่างดีเลย เอาละครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มใช้งานนะครับ ซึ่งอย่างแรกนะครับ เราต้องกดเปิดเครื่องมันก่อนนะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มแบบสแกนนิ้วสัมผัสได้ด้วยนะครับ เรากดค้างไปประมาณ 3 วิ จากนั้นนะครับ มันก็จะมีเสียงดังขึ้นมานะฮะ ระหว่างนี้เราก็สวมจัดตัวแว่นนะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ โดยวิธีการใส่ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือให้เราปรับนะครับ ให้ตัวขามันเป็นตัว Z แบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับมุมกล้องนะครับ ให้มันอยู่ในที่ระดับใต้สายตาของเรานะครับ อารมณ์มันจะประมาณนี้นะครับ มุมกล้องที่ถูกต้องนะครับ วิธีการใส่ จากนั้นนะครับ พอเราเข้ามาที่ตัวกล้องได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งมานะครับ ซึ่งมันมีชื่อว่า RealWear Companion นะครับ ซึ่งตัว RealWear Companion เนี่ยมันเอาไว้สำหรับการตั้งค่าการใช้งานเบื้องต้นอุปกรณ์ต่างๆนี้นะครับ เราสามารถกด Set up Device ไปนะครับ แล้วก็ตั้งพวกภาษานะครับที่เราจะใช้วันที่นะครับ แล้วก็พวกภูมิภาค Time Zone นะฮะ แล้วก็เป็นเรื่องของการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ ซึ่งเราจะต้องตั้งที่ตัวมือถือไปเลยนะฮะ พอหลังจากตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมี QR code นะครับ ให้เราสแกนแบบนี้เลยฮะ เราก็ให้ตัวกล้องทำการสแกน QR code นะฮะ พอสแกนไปได้ปุ๊บ มันก็จะตั้งค่าให้อัตโนมัตินะครับ รวมถึง Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่ด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เซตค่าไปแล้วนะฮะ แล้วก็เรากำลังอยู่ที่หน้า User Interface ของตัว RealWear นะครับ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับ Android นะฮะ อย่างที่เราบอกไปแล้วนะฮะวิธีการใช้งานอย่างแรกนะครับ ผมอยากให้คุณนะครับตามผมไปที่ตรง My Training อันนี้นะครับ พอเราออกคำสั่งเสียงไปนะครับ มันก็จะเข้าไปตามหน้าที่เราต้องการนะครับ Voice Command
Voice control.
อันนี้นะครับจะเป็นการอธิบายในเรื่องของวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ มันจะอธิบายให้เราฟังว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเมนูขึ้นมานะครับ ชื่อนะครับตัวอักษรทั้งหมดเนี่ยที่อธิบายถึงเมนูต่างๆนะครับ เราจะต้องพูดตามนั้นไปได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะเข้าไปที่เมนูนั้นได้เลย อย่างเช่นตรงที่มันบอกให้เราลองพูดคำว่า try saying me นี่ครับ speak me แบบนี้นะครับ เป็นการเข้าเมนูนะครับทั่วไปของตัว RealWear นี้นะครับ แล้วกดโอเค
Voice control.
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสอนนะครับ ที่จะให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ โดยใช้เป็นการเลือกตัวเลขนะครับ มันจะมีตัวเลขกำกับอยู่นะครับ อย่างเช่น select item 1 select item 2 โอเค
Voice control.
เห็นไหมฮะ โอเคครับ
Commands.
ตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของคำสั่งทั่วไปนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้ตลอดนะครับ อย่างเช่นคำสำคัญอย่าง navigate home หรือว่า navigate back นะครับ ซึ่งจะเป็นคำที่เราเอาไว้ใช้แบบย้อนกลับไปที่หน้าหลักของ interface เรานะครับ หรือไม่ก็คำว่า show help นะครับ เป็นคำช่วยเหลือนะครับ ที่เอาไว้แสดงข้อมูลขึ้นมาว่าเราสามารถใช้คำสั่งอะไรได้บ้างในแต่ละเมนูนะฮะ อ่ะ เราข้ามไปนะ โอเค ตอนนี้เราจะกลับมาที่หน้าเดิมนะครับ เดี๋ยวไปที่ navigate home navigate home โอเคครับ ต่อไปนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้มันเป็น Android ใช่ไหมครับ มันก็จะมีโปรแกรมให้เราเลือกใช้มากมายเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้มันไปที่ My Program ก็จะสังเกตได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมสามารถเลือกดูเมนูต่างๆนะครับ โดยการหันหัวไปแบบนี้นะครับ หันไปหันมามันก็จะหันตาม interface เราเลยเห็นไหมครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้เมนูจำพวกการ record วิดีโอนะครับ หรือว่าการ record เสียงนะครับ การใช้เครื่องคิดเลขนะครับ มีการจับเวลานะครับ การเข้าไปตั้งค่านะครับ My Control อะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าเราจะไปที่ตรง My Training เมื่อกี้ที่เราบอกก็ได้นะครับ โดยเฉพาะแอปพวกนี้นะครับ มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เราสามารถลงเพิ่มเติมได้นะครับ ผ่าน install แบบ APK นะครับ มันจะมีเรื่องของ web app web app อันนี้ครับที่ผมอยากจะแนะนำเห็นไหมครับ มันจะสามารถเข้าไปที่ YouTube หรือว่า Google ก็ได้นะฮะ เห็นไหมครับ มันมีข้อดีมาก ๆ เลยทีเดียว โอเค อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันต่าง ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปก่อนที่ Navigate Home Navigate Home ซึ่งต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเรื่องของเมนูฟังก์ชัน My File นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของการเก็บรูปภาพหรือว่าเอกสารหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับที่เราเอาไว้ใช้ดูระหว่างการทำงานได้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับที่เราสามารถเข้าไปที่ เดี๋ยวไปที่ My File ก่อนMy File ตรงนี้ครับมันก็จะมีข้อมูลให้เราเลือกหลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Media นะครับ เป็น Document My Document โอเค ให้ดูอันนี้ดีกว่านะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของเอกสารนะครับที่เขาใช้กันFrontline Worker เขาใช้กันนะครับเป็นพวกการดูเทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นไกด์นะครับ select item 4 ตรงนี้นะครับ เวลาเราเข้ามาดูรูปภาพเนี่ยจะสังเกตว่าอ่ะมันอาจจะดูแบบดูยากนะฮะ เราสามารถซูมเข้าไปได้ด้วยนะฮะ zoom level 3 นี่โอเคครับ นี่นะครับพอเราซูมเข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะ หันไปตามนะครับเมนูต่างๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไปถึงเมนูที่แบบเอ้ยเราอยากจะหยุดดูตรงนี้ แล้วอยากจะให้ภาพมันนิ่งๆทำไงก็นี่ครับ Freeze Window เห็นไหมครับ พอเราเข้ามาหยุดที่ตรงนี้แล้วปุ๊บทีนี้พอเราหันหน้ามันก็จะไม่หันตามแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะสามารถดูข้อมูลไปด้วยนะครับ แล้วก็สามารถทำงานต่างๆ ไปด้วยตามที่เราต้องการนะ นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนหน้าเอกสารตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เราสั่งได้อย่างเช่นพวกview next เห็นไหมครับ view next นี่เราก็สามารถใช้คำสั่งเสียงของเราในการออกคำสั่งให้มันเปลี่ยนหน้าได้หมดเลย หรือว่าจะสั่งกลับมานะครับ view previous เดี๋ยวให้ไปดูไฟล์วิดีโอกันบ้างดีกว่าไป navigate back navigate back โอเค my media select item to อ่ะ นี่ ตรงนี้ มันเป็นวิดีโอใช่ไหมครับ มันก็จะมีเรื่องของเสียงด้วยนะ เราสามารถปรับเสียง ที่ปุ่มด้านข้าง นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีเสียงให้เราปรับปุ่มอยู่นะครับ เราสามารถปรับระดับความดังได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงมันดังเกินไป เราก็ปรับให้มันเบาลง หรือว่าถ้ามันเบาไปนะครับ ก็ให้มันดังขึ้น แบบนี้ได้เลยนะฮะ โอเค นี่ก็คือเป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับของตัวเครื่อง RealWear Navigator 500 เครื่องนี้นะครับ ซึ่งต่อไปนะครับที่ผมอยากจะไปอธิบายให้ทุกคนได้ดูกันครับ ก็คือเป็นเรื่องของการใช้กล้องนะครับนะ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่นอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวจะมาจำลองการใช้กล้องดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองใช้ My Camera พอเปิดกล้องมานะครับ เห็นไหมครับว่าภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะคมชัดนะครับ น่าดูเลยนะ เดี๋ยวลองเปิดแฟลชดูนะครับ Flash on โอเค นะเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้นะครับ จะลองใช้การถ่ายภาพนะฮะ แล้วก็การถ่ายวิดีโอนะฮะเราจะซูมไปที่ตัวมิเตอร์ของเรานะครับ Zoom level 2 Take photo Preview พอเราถ่ายภาพนะครับ สังเกตว่าเราสามารถใช้ Preview ได้ด้วยนะครับ เพื่อเข้าไปดูรูปภาพที่เราถ่ายนะครับ ซึ่งตรง Preview เนี่ยเราก็สามารถขยับการดูรูปภาพหรือว่าการซูมเหมือนที่เราดูเอกสารเมื่อช่วงตะกี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่น Zoom Level 3 นี่เห็นไหมพอเข้ามาปุ๊บเราก็ขยับดูนะครับ แล้วก็กด Freeze Window อย่างนี้นะครับเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ โอเค กลับมาดีกว่า Navigate back โอเค กลับมานะครับ อันนี้มันมีฟีเจอร์เรื่องของ Telephoto ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการใช้เลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับ Telephoto ปึ๊บ ซึ่งเลนส์ Telephoto เนี่ยมันก็จะเป็นเลนส์ที่เขาเรียกว่ามุมใกล้มากกว่าเดิมนะฮะ โอเคนะครับสำหรับเรื่องของการใช้วิดีโอนะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่งว่า record video ตอนนี้นะครับพอเราถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ ปกติเนี่ยเราทำงานนะครับ เราจะอาจจะต้องใช้แท็บเล็ตหรือไม่ก็สมาร์ทโฟนนะครับในการช่วยบันทึกการทำงานของเรานะครับ เพื่อเอาไปวิเคราะห์ทีหลัง แต่ตอนนี้นะครับเราสามารถใส่เจ้าแว่น RealWear อันนี้นะครับในการใช้บันทึกวิดีโอไปด้วยนะครับ แล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยหยิบจับต่างๆนะครับ ได้อย่างอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับ และแว่นตัวนี้นะครับมันสามารถรองรับการตรวจจับความร้อนได้ด้วยนะครับ มันจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับที่เป็น Thermal Module นะครับเป็นกล้องวิดีโอนะครับ ซึ่งเราสามารถถอดแกะตรงนี้นะครับ เอากล้องเดิมของเราไปนะครับ แล้วก็เอาตัวกล้องที่ถ่ายความร้อนได้นะครับ มาเสียบติดเข้าไปกับตรงนี้นะฮะ โดยกล้องเนี่ยมันจะสามารถที่จะใช้แสดงผลร่วมกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังเอาไปใช้ในเรื่องของอุตสาหกรรมที่มันใช้เครื่องจักรนะครับ หรือไม่ก็ที่เขาเอาอุณหภูมิเนี้ยไปวิเคราะห์ได้นะฮะสำหรับการดูภาพรวมและข้อมูลต่างๆนะครับ เราสามารถดูได้ผ่านที่ RealWear Cloud นะครับในหน้านี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะแสดงสถานะการใช้งานนะครับ แล้วรวมไปถึงพวกข้อมูลสถิติการใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็กลุ่มที่กำลังใช้งานแว่นอยู่นะครับ รวมไปถึงรายงานการแจ้งเตือน ควบคุมการติดตั้งแอปพลิเคชัน และสั่งอัปเดตแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ ผ่านการควบคุมจากระยะไกลที่ใดก็ได้ สรุปนะครับแว่นอัจฉริยะ RealWear Navigator 500 นะครับถือเป็นเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่เหมาะสำหรับคนหน้างานที่ทำงานทั้งในภาคอุตสาหกรรมขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ทำงานแบบรีโมทสื่อสารกับผู้เชี่ยวชาญได้ตลอดเวลานะครับหัวหน้างานสามารถสั่งการทำงานไปยังแว่นตาพร้อมกันหลายตัวได้ ซึ่งเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะครับที่เหมาะในการช่วยขับเคลื่อนธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพในยุคดิจิทัลที่ต้องการความรวดเร็วเช่นนี้สำหรับคนที่สนใจแว่นอัจฉริยะตัวนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Thaiware Shop นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ Flash on.